สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับครูต้าจะพามาเรียนเรื่อง การเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละนะครับจากครั้งที่แล้วครูต้าสอนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวครั้งนี้นะครับครูต้าจะเพิ่มจำนวนคละเข้ามานะครับผม อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป อ่ะ จากสถานการณ์ตรงนี้นะครับผมเขาบอกว่าตาสนเนี่ยมีที่ดิน ห้าเศษเจ็ดส่วนสิบสองไร่นะครับห้าเศษเจ็ดส่วนสิบสองไร่ ยายบัวมีที่ดิน ห้าเศษเก้าส่วนสิบหกไร่นะครับผมใครมีที่ดินมากกว่ากันอ่า แสดงว่าเราต้องเอาที่ดินของตากับที่ดินของยายมาเปรียบเทียบกันใช่ไหมอ่ามาดูว่าเราจะต้องเติมเครื่องหมายอะไรถูกต้องไหมครับ แล้วเราจะเปรียบเทียบยังไง ในกรณีนี้ครับเป็นการเปรียบเทียบระหว่างอะไรครับ จำนวน คละใช่ไหมลูกกับจำนวนคละนะครับผมซึ่งเวลาเปรียบเทียบ ระหว่างจำนวนคละกับจำนวนคละนั้น จะมีหลักการอยู่ว่าให้เรานะครับ เปรียบเทียบ จำนวนนับที่อยู่ด้านหน้าก่อน นะครับผม อ่าซึ่ง ข้อนี้จำนวนนับด้านหน้าเป็นอะไรครับเป็นเลขห้าทั้งคู่นะครับเป็นเลขห้าทั้งคู่แสดงว่าอะไรครับ ห้ากับห้าก็ เท่ากันใช่ไหมถ้ามันเท่ากันแล้วทำไงต่อ ถ้าเกิดจำนวนนับด้านหน้าเท่ากัน ถ้าเท่ากันแล้วนะครับก็ให้เราขยับมาเปรียบเทียบ เศษส่วนที่อยู่ ด้านหลังตรงนี้นะครับผม นี่ครับ บริเวณตรงนี้ ตรงนี้นะครับผมให้เราเปรียบเทียบสองตัวนี้นะครับ เราก็ยกออกมาอีกทีนึงอ่าเจ็ดส่วนสิบสองเปรียบเทียบกับอะไรครับ เก้าส่วนสิบหก นะครับ ทำยังไงต่อทีนี้ เรามีเศษส่วนสองตัวเปรียบเทียบกันจากครั้งที่แล้วจำได้ไหมครับ มีเศษส่วนสองตัวเปรียบเทียบกันแต่การจะเปรียบเทียบเศษส่วนได้นั้นต้องทำให้ส่วนเป็นไงกันครับเท่ากันก่อนต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อน เพราะฉะนั้นการทำให้ส่วนเท่ากันนั้นเราสามารถหาได้จากการหาคอรนอนะครับผมการหาคอรนอฉะนั้นครูต้าเอาสิบสองกับสิบหกมาหา คอรนอครับใช้อะไรหารได้ใช้ สี่ได้สี่ สาม สี่ สี่ สิบหก หมดแล้วเพราะนั้น คอรนอคืออะไรครับสี่ สาม สิบสอง สิบสอง สี่เท่ากับสี่ส สิบแปด แสดงว่าเราต้องหานะครับตัวมาคูณนะให้ทั้งสองตัวนี้นะครับให้มีส่วนเป็นสี่สิบแปด เพราะฉะนั้นเอาอะไรมาคูณเข้าครับสิบสองคูณได้สี่สิบแปด สิบสองคูณสี่ใช่ไหมแล้วสิบหกคูณได้สี่สิบแปดครับสิบหกคูณสามใช่ไหมครับอ่าได้อะไรครับทีนี้เราก็หาผลคูณออกมาเจ็ด สี่เป็นยี่สิบแปด สิบสอง สี่ สี่สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สิบหก สามก็ได้สี่สิบแปดเพราะนั้นสุดท้ายเห็นไหมเราได้อะไรครับตัวส่วนที่เท่ากันแล้วเพราะนั้นเปรียบเทียบตัวเศษด้านบนอย่างเดียวนะครับยี่สิบแปดกับยี่สิบเจ็ดเป็นไงครับยี่สิบแปดจะมากกว่ายี่สิบเจ็ดเพราะนั้นตอบได้เลยครับว่าที่ดินของตาสนจะมากกว่าที่ดินของยายบัวนะครับผมวิธีเปรียบเทียบคือเป็นเช่นนี้นะครับผมอันนี้คือการเปรียบเทียบระหว่างจำนวนคละกับจำนวนคละนะครับแล้วถ้าวิธีเปรียบเทียบของจำนวนคละกับเศษส่วนล่ะจะทำยังไงนะเดี๋ยวครูต้าจะพาไปดูในแบบฝึกหัดถัดไปนะครับอ่าอ่ะตรงนี้นะครับเป็นข้อสรุปนะจากการอ่าเปรียบเทียบจำนวนคละกับจำนวนคละเมื่อกี้เมื่อกี้นะครับข้อแรกเนี่ยเราเคยสรุปไปแล้วใช่ไหมในการเรียนครั้งที่แล้วนะครับคืออะไรเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันอาจทำให้โดยคอรนอของตัวส่วนตรงนี้เราทำไปแล้วใช่ไหมครับจดไปแล้วในครั้งที่แล้วและครั้งที่ผ่านมานะครับการเปรียบเทียบจำนวนคละยังไงครับให้เปรียบเทียบจำนวนนับก่อนแล้วจึงเปรียบเทียบเศษส่วนอ่าเราทำไปแล้วนะครับต่อไปการเปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคละอาจเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินหรือเขียนเศษเกินรูปจำนวนคละแล้วจึงเปรียบเทียบเพราะนั้นถ้าเราเจอการเปรียบเทียบเศษส่วนกับอะไรครับจำนวนคละเราอาจจะเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินหรือเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละก่อนแล้วค่อยนำมาเปรียบเทียบกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูนะครับครูต้ามีโจทย์ตัวอย่างมาให้นะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ข้อนะครับนี่เห็นไหมข้อสามข้อสี่คือเปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคละนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะได้ทำกันนะเดี๋ยวมาดูเปรียบเทียบง่ายๆตรงนี้ก่อนครับข้อหนึ่งข้อสองทำง่ายมาดูข้อที่หนึ่งครับเปรียบเทียบระหว่างสามส่วนห้ากับสามส่วนสิบเอ็ดตรงนี้เราเคยทำไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อตัวส่วนมันไม่เท่ากัน ทำไงครับทำให้ส่วนมันเท่ากันโดย หาคอรนอของห้ากับ สิบเอ็ดครับ ได้เท่าไหร่ ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้าคูณสิบเอ็ดเท่ากับ ห้าสิบห้าคอรนอเป็นห้าสิบห้าครับเพราะนั้นเราเปลี่ยน สองตัวนี้เลยครับสามส่วนห้าคูณอะไรครับ คูณสิบเอ็ดส่วนสิบเอ็ด แล้วก็อะไรสามส่วนสิบเอ็ดคูณ ห้าส่วนห้า อ่ะ ได้เท่าไหร่ครับได้สามสิบสามส่วนห้าสิบห้า กับสิบห้าส่วนห้าสิบห้า เพราะนั้นตอบได้เลยไหมคำตอบก็คือ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วดูที่ตัวเศษด้านบนครับสามสิบสามกับสิบห้าเพราะนั้นสามสิบสามต้อง มากกว่าหรืออีกวิธีหนึ่ง นะครับ เราสามารถทำไงได้เลยครับ เราสามารถ เปรียบเทียบเศษส่วนจากการ คูณอะไรครับคูณไขว้ได้เลยนะจากป ห้าเรียนแล้วนะ เอาอะไรครับสิบเอ็ดคูณสามเอาห้าคูณสาม สิบเอ็ดคูณสามได้สามสิบสามนี่เป็นแต้มฝั่งนี้ห้าคูณสามเป็นสิบห้าเป็นแต้มฝั่งนี้ เพราะนั้นสามสิบสามก็จะมากกว่าสิบห้าอ่าเลือกเอานะเราทำได้ สองวิธีนะครับผมแล้วข้อที่สองล่ะ ก็เช่นเดียวกันครับสิบห้ากับยี่สิบครับทำให้ส่วนเท่ากันโดยการหา คอรนอ เอาห้าหารนะครับห้า สาม ห้า สี่อ่าหมดแล้วเพราะนั้นคอรนอเท่ากับ สาม สี่ สิบสอง สอง ห้า หกสิบ คอรนอเป็นหกสิบครับเพราะนั้นสิบสองส่วนสิบห้า ใช่ไหมครับคูณกับอะไรสิบห้าคูณได้หกสิบครับสิบห้าคูณสี่เนาะ อ่า แล้วก็อะไรครับสิบสามส่วนยี่สิบ ยี่สิบคูณอะไรคูณสามนะครับ ได้เท่าไหร่ครับสิบสอง สี่เป็นสี่สิบแปด สิบห้า สี่ หกสิบ สิบสาม สามเป็นสามสิบเก้าส่วนหกสิบนะ เมื่อตัว ส่วนเท่ากันเปรียบเทียบตัวเศษครับตัวด้านบนเพราะนั้นสี่สิบแปดจะเป็นยังไง มากกว่า สามสิบเก้า ทีนี้ครับมาต่อข้อที่สามที่สี่นะครับนะ จะเป็น กรณีที่ จำนวนคละนะครับจำนวนคละ กับเศษส่วนนะครับอ่ามาดูนะ ข้อนี้ครับเราสามารถทำได้สองวิธีนะครับเราอาจจะเปลี่ยน เศษเกินตรงนี้เป็นจำนวนคละก่อนหรือ เปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินก่อนเดี๋ยวครูต้าทำให้ดูทั้งสองวิธีนะครับ มาดูวิธีที่หนึ่ง ครูต้าเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละก่อนแล้วกันนะครับเปลี่ยนตัวด้านหน้าก่อนการเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละนั้น นักเรียนต้องเปลี่ยนได้แล้วนะครับคืออะไรครับถ้ายี่สิบเก้าส่วนสิบสองก็คือเอาสิบเอายี่สิบเก้าไปหารสิบสองใช่ไหม ซึ่งสิบสองเท่าไหร่ยี่สิบเก้าครับสอง สอง ยี่สิบสี่เศษห้าส่วนสิบสองนะเปรียบเทียบกับอะไร สามเศษห้าส่วนแปดซึ่งตรงนี้ง่ายเลยครับ เราสามารถ เปรียบเทียบจำนวนนับด้านหน้าได้เลยใช่ไหมครับ ตรงนี้ตอบได้เลยใช่ไหมครับสองเป็นไงกับสามครับสองจะ น้อยกว่าสามทันทีนะครับผมอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะ ส่วนวิธีที่สอง เราจะ เปลี่ยนจำนวนคละให้กลายเป็นเศษเกินครับอ่ะคงเศษเกินไว้ เปลี่ยนจำนวนคละสามเศษห้าส่วนแปดให้เป็นเศษเกิน การเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินนั้นทำยังไงครับ เอาล่าง ทำไงครับ คูณตรงกลาง แล้วได้คำตอบมา บวกด้านบน แล้วส่วนตัวเดิม จะได้อะไรครับแปด สาม ยี่สิบสี่บวกห้าเป็น ยี่สิบเก้า ส่วนเท่าไหร่ส่วนแปดนะครับอ่า ทีนี้ เฮ้ยมีเด็กถามว่า ครูครับ ตัวเศษด้านบนมันเท่ากัน เปรียบเทียบได้ไหม อ่า บางทีเผื่อมีกรณีแบบนี้นะครับ ซึ่งครูต้าบอกว่าสามารถเปรียบเทียบได้เลยนะ ให้หนูจินตนาการว่า สมมุติหนูมีขนมอยู่เท่ากันนะมีเพื่อนกับหนูเนี่ยมีขนมคนละ ยี่สิบเก้าชิ้นเท่ากัน คนแรกแบ่งออกสิบสองส่วน คนที่สองแบ่งออกแปดส่วน หนูคิดว่าพอแบ่งแล้วเนี่ย ใครจะเหลือขนม มากหรือขนมน้อยกว่ากัน สมมุติว่าครูต้ามียี่สิบเก้าชิ้นแบ่งออกสิบสองส่วนแบ่งออกไปสิบสองส่วนนะ แสดงว่าแบ่งเยอะใช่ไหม แบ่งเยอะกว่าเพราะนั้นก็จะเหลือขนมเป็นไงครับ ถ้าแบ่ง ดูนะลูก แบ่ง เยอะ จะเหลือเป็นไงครับแบ่งออกเยอะก็ต้องเหลือน้อยถูกไหมครับ ถ้าอีกคนนึงแบ่งอะไรครับ แบ่งน้อย ต้องเหลือเป็นไง ก็ต้องเหลือเยอะ เพราะนั้น สิบสองกับแปด คนนึงแบ่งสิบสองคนนึงแบ่งแปด อันไหนจะแบ่งเยอะครับ แสดงว่าสิบสองนี้ต้องแบ่งเยอะ ก้อนนี้แบ่งเยอะ ถ้าแบ่งเยอะจะเหลือน้อย ถ้าก้อนนี้แบ่งน้อยก็จะเหลือเยอะ แสดงว่าก้อนแรกน้อยก้อนสองเยอะใช่ไหมครับ ก็ตอบได้เลยครับว่าก้อนแรกจะน้อยกว่านะครับ เห็นไหม คำตอบเหมือนกันนะครับ อ่า สามารถใช้ได้ทั้งสองวิธีเลยนะครับ อ่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่สี่นะ ข้อที่สี่เหมือนเดิมครับ ครูต้ามีวิธีที่หนึ่ง อ่า เปลี่ยน ครูต้าจะเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินแล้วกัน เปลี่ยนตัวด้านหน้าก่อน หก ห้า สามสิบ บวกสี่เป็นสามสิบสี่ส่วนห้า เปรียบเทียบกับสามสิบเจ็ดส่วนหก อ่ะ ทำยังไงครับ บางคนคูณไขว้เลยก็ได้ บางคนทำให้ส่วนเท่ากันก็ได้ การที่ทำให้ส่วนเท่ากันเนี่ย มันจะมีประโยชน์ตอนที่เราบวกลบนะครับ เอาไว้บวกเอาไว้ลบกัน เพราะมันต้องทำให้ส่วนเท่ากันเท่านั้น แต่เมื่อไหร่เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ถ้าหนูอยากให้มันเร็ว หนูคูณไขว้เลยครับ เร็วกว่า ซึ่งครูต้าเอาห้าคูณไขว้ เอาหกคูณไขว้ สามสิบเจ็ดคูณห้าได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดห้า สามสิบห้า เจ็ด สามห้า สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด ฝั่งนี้ได้ร้อยแปดสิบห้า หกคูณครับ สามสิบสี่คูณหก สี่หก ยี่สิบสี่ สามหก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ถูกไหมอ่ะ ถูกแล้วนะครับ สี่หก ยี่สิบสี่ สามหก สิบแปด เป็นสองศูนย์สี่ เพราะนั้น สองร้อยสี่ กับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า สองร้อยสี่ ต้องมากกว่าใช่ไหมครับ อ่า วิธีที่สอง ทำไงครับ เปลี่ยนเศษเกิน เป็นอะไร จำนวนคละ หกเท่าไร สามสิบเจ็ดครับ หก หก สามสิบหก เศษหนึ่งส่วนหก ดูอะไรก่อนครับ ดูตัวด้านหน้าก่อน เพิ่นว่ามันเท่ากัน ถ้ามันเท่ากันดูตัวด้านหลังนะครับ ให้ดูตัวด้านหลัง ก็จะได้อะไรครับ สี่ส่วนห้าเปรียบเทียบกับ หนึ่งส่วนหกเหมือนเดิมครับคูณไขว้คูณไขว้สี่ หก ยี่สิบสี่ ห้า หนึ่งเป็นห้าเพราะนั้นยี่สิบสี่จะมากกว่าห้า เป็นไงครับคำตอบ เหมือนกันจึงสรุปได้ว่า หกเศษสี่ส่วนห้ามากกว่าสามสิบเจ็ดส่วนหกนะครับผม ก็ โอเคเรียบร้อยนะครับครั้งถัดไปแล้วเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับผม ครูต้าก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย